โอเคค่ะมาต่อกันที่ข้อ76เลยค่ะข้อ76นะคะเขาเปลี่ยนเรื่องเป็นเรื่องเกี่ยวกับดาราศาสตร์และเขาบอกว่าดาวฤกษ์ที่มีมวลมากกว่าดวงอาทิตย์จะมีวิวัฒนาการตามข้อใดข้อ 1. ช่วงชีวิตสั้นและกลายเป็นหลุมดำข้อ 2. ช่วงชีวิตยาวและกลายเป็นดาวนิวตอนข้อ3ช่วงชีวิตยาวและกลายเป็นดาวแค่ขาวข้อ4ช่วงชีวิตสั้นและกลายเป็นดาวแค่ดำโจทย์แนวเนี้ยค่อนข้างจะออกบ่อยนะพี่เจอในหลายปีแล้ว กรกดา5-3าก็ออกคล้ายๆอย่างนี้เหมือนกันโอเคนะอืมดาวฤกษ์ที่มีมวลมากกว่าดวงอนที่จะมีวิวัฒนาการตามข้อใดหนึ่งชีวิตสั้นจะดูจากช้อยนะคะจะมีสองแบบก็คือมีชีวิตสั้นกับชีวิตยาวใช่ป่ะเออมันก็จะมีสี่คำมีสามคำตอบแอบสี่คำตอบเนาะคือมีหลุมดำาดาวนิวตรอนดาวแค่ขาวแล้วก็ดาวแค่ดำโอเคทีนี้เรามาดูวิวัฒนาการดาวฤกษ์จริงๆกันเลยดีกว่า อาจจะมองไม่ค่อยเห็นพี่จะค่อยๆชี้อธิบายไปนะคะอันนี้น้องจะเห็นรูปร่างเป็นแปลกๆประหลาดๆอันนี้เราเรียกว่าเนบิลาก็คือเป็นกลุ่มการร้อนเห็นปะเออเนบิลาเห็นนี้นะ N E B U L A ก็คือเนบิลาก็เป็นกลุ่มก๊าซร้อนต่างๆนี่แหละเป็นก๊าซที่ไฮโดรเจนที่มันร้อนๆมีความร้อนอยู่ระหว่างดาวอะไรเงี้ยรวมกันเป็นกลุ่มๆดังนั้นเมื่อ กลุ่มการลร้อนเนี่ยมันรวมตัวกันหนาะแน่นขึ้นหนาะแน่นขึ้นจนเกิดกลายเป็นโปรโตสตาร์โปรโตสตาร์คืออะไรโปรโตสตาร์เป็นเหมือนแบบทารกอะดาวทารกอืมก็คือก่อนเป็นดาวสภาพก่อนเป็นดาวสภาพก่อนเป็นดาวเนี่ยก็คือการที่กลุ่มการร้อนมันรวมตัวหนานะแน่นจนกลายเป็นทรงกลมนี้ทรงกลมนี้แต่ว่า มันยังไม่เกิดปฏิญาณิินทีย์ภายในดาวโอเคปะเราก็เลยเรียกว่าว่าโปรโตสตาร์แต่มันเริ่มมีความร้อนอยู่ภายในดาวทําให้เกิดแสงสว่างได้แล้วแหละเพราะว่ามันเป็นความร้อนเนื่องจากการอัดกันแน่นของกลุ่มกา๊าซโอเคไหมอืมทีนี้พอมันความร้อนมากจนถึงจุดหนึ่งโปรโตสตาร์ก็จะเปลี่ยนกลายเป็นสตาร์อย่างแท้จริงเนื่องจากการที่มันมีเ,เขาเรียกว่าปฏิญาณอิเทีย์เกิดขึ้นในดาวปุ๊บโปรโตสตาร์จะเปลี่ยนกลายเป็นสตาร์ก็คือ ปโตสตารมีปริยาปริยาปริยานิวเคลียร์ภายในดาวเมื่อไหร่ปุ๊บมันจะเปลี่ยนร่างกายเป็นดาวทันทีโอเคปะอืมดังนั้นตรงนี้ตัดสินกันที่ปริยานิวเคลียร์ภายในดาวนะคะโอเคนะทีนี้การที่มันรวมตัวกันเป็นอย่างเงี้ยมันจะแบ่งออกเป็นสองพวกทันทีก็คือพวกมวลน,น้อยกับพวกมวลมากอืมพวกมวลน,น้อยก็เสมือนว่าคนกินน้อย ก็จะค่อยๆกินกินกินมันต้องกินตัวเองถูกไหมดาวเนี่ยเพราะว่ามันใช้พลังงานจากตัวของมันเองถูกไหมคะถ้าเป็นมวลน้อยมันก็จะกินน้อยแล้วมันก็จะใช้เวลากินนานอม,มันก็ใช้เวลายาวนานกว่าจะจุดถึงจุดจบของมันอเอใชไหมว่าถ้ามวลน้อยจะใช้เวลานานนะคะก็คือจะค่อยๆกินไปเรื่อยๆเรื่อยๆใช้พลังงานค่อยๆค่อยๆใช้พลังงานเล็กๆเล็กๆ,ๆจนช่วงท้ายของดาวเนี่ยมันจะพองตัวออกกลายเป็นดาวยักษ์แดงปึบ เอสจแอนดาวยักษ์แดงอย่างนี้พอมันเป็นดาวยกแดงปุ๊บก็จะเป็นการระเบิดออกฟึบเป่าเป่าพูกสารต่างๆออกไปนอกอวกาศอพอมันเป่าออกไปแล้วมันจะเหลือซากที่หลงเหลืออยู่เรียกว่าแพเนตทอรี่เนบิวลาโอเคปะ่ะจะเหลือซากที่หลงเหลืออยู่เราเรียกว่าแพเนตทอรี่เนบิวลา ซึ่งมันจะเป็นการกอร่อให้เกิดดาวเลิกต่อไปได้เป็นเหมือนเป็นสารซากซากการระเบิดอะไรเงี้ยเออที่ใจกลางของพันธอนีเนบ b ล่าจะพบดาวแค่ขาวอืมดาวแค่ขาวดังนั้นจุดจบของดาวเลิกมวลน,น้อยจะกลายเป็นดาวแค่ขาวนะคะโอเคปะอืมทีนี้เรามาดูที่ดาวเลิกมวลมากปึ๊บ ดาวเลิกมวลมากเปรียบเสมือนว่าคนตัวใหญ่กินเยอะแล้วมันต้องกินตัวเองด้วยดังนั้นพอมันกินเยอะมันก็ยิ่งตัวใหญ่ถูกไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรนะคนคนยิ่งตัวใหญ่ก็ยิ่งกินเยอะถูกป่ะพอมันกินเยอะปุ๊บเชื้อเพลิงต่างๆที่มันอยู่ในดาวมันจะหมดเร็วดังนั้นช่วงชีวิตของดาวมวลมากเนี่ยจะสั้นอืค่อนข้างจะแบบสั้นมากเลยพอพอพอมันใกล้ช่วงท้ายๆของดาวเนี่ยมันจะกลายเป็นดาวยักษ์แดงเหมือนกัน แต่เราจะเรียกว่าดาวซูเปอร์ยักษ์แดงเขาเรียกว่าเลดซูเปอร์ไจแอนต์ไแอนแปลว่ายักษ์ถูกไหมคะซูเปอร์ก็คือแบบยิ่งใหญ่ถูกไหมอืมจากธรรมดาเราเรียกว่าเลดไจแอนอย่างเดียวก็คือยักษ์แดงแต่พอมันเป็นดาวเลิอกมวลมากเราจะเรียกสภาวะนี้ของมันว่าเลดซูเปอร์ไจแอนอืมพอมันเป็นเลดซูเปอร์ไจแอนต์แต่แล้วมันก็จะระเบิดออก ตูมกลายเป็นระเบิดออกการระเบิดออกนี้เราเรียกว่าซูเปอร์โนวานะคะซูเปอร์โนวาการระเบิดอย่างเงี้ยซูเปอร์โนวาเนี่ยจะมีพลังรุนแรงมหา,าศาลมากถึงขนาดที่ว่าสมมุติเราเห็นกาแล็กซี่อันหนึง่งใช่ไหมนอกโลกกาแล็กซี่อันหนึง่งสมมุติเป็นแอนโดรไม่ได้อย่างเงี้ยแหละกาแล็กซี่อันหนึ่งอยู่นอกโลกแล้วมันมีดาวดวงนึงเกิดซูเปอร์โนวาตูม ทำให้เราเห็นซูเปอร์โนวาเนี่ยสว่างกว่ากาแล็กซีทั้งกาแล็กซีอ่อะคือพลังงานของการระเบิดซูเปอร์โนวาเนี่ยค่อนข้างจะมากๆเคยมีบันทึกสมัยโบราณบอกไว้ว่ามีดาวดวงนึงอยู่ก็สว่างทําให้กลางคืนอะสว่างด้วยเป็นเวลาหลายหลายวันเลยเป็นอาทิตย์เลยอะ่ะน้อลองลองคิดดูว่าซูเปอร์โนวามันมีพลังงานมาหาศาลขนาดไหนไหม ทีนี้หลังจากเกิดระเบิดซูเปอร์โนวาแล้วเนี่ยที่ใจกลางของมันจะเกิดกลายเป็นดาวนิวตันเป็นนิวตันสตาร์หรือเป็นหลุมดำซึ่งสองอันนี้ขึ้นกับมวลถ้ามวลมากๆจะกลายเป็นหลุมดำถ้ามวลน้อยลงมาหน่อยแต่ก็ยังมากอยู่เนี่ยก็จะกลายเป็นดาวนิวตันโอเคตอนนี้มีจุดจบของดาวฤกษ์สามแบบหนึ่งคือดาวแค่ขาวสองคือดาวนิวตัน สามคือหลุมดำถูกปะทีนี้มันมีอีกคำหนึ่งคือเป็นดาวแคะดำดาวแคะดำคืออะไรคะดาวแคะดำก็จะคล้ายกับดาวแค่ขาวคล้ายๆกันแต่คือดาวแค่ขาวดาวแคะดำคือดาวแค่ขาวที่ไม่มีพลังงานความร้อนแล้วโอเคปะทีนี้เรามาดูโจทย์โจทย์เขาบอกว่ามีมวลมากกว่าดวงอาทิตย์ใช่ปะมวลมากกว่าดวงอาทิตย์ดังนั้นควรจะมีชีวิตสั้นหรือชีวิตยาวคะ มวมากชีวิตสั้นหรือชีวิตยาวเอ่ยมวนมากตัวใหญ่กินเยอะกินเยอะปุ๊บหมดเร็วถูกไหมดังนั้นต้องมีช่วงชีวิตที่สั้นข้อหนึ่งกับข้อสี่จำเป็นคําตอบข้อสองกับข้อข้อสามเนี่ยตัดออกไปเลยเพราะไม่มีช่วงชีวิตยาวเนี่ยไม่ใช่และถูกไหมแล้วก็มีที่สั้นเหมือนกันเราวก็มาดูตัวท้ายหนึ่งกลายเป็นหลุมดำสองกลายเป็นดาวแค่ดําถามว่าดาวแค่ดําเหมือนกับดาวแค่ขาวไหมเอ่ย เหมือนใช่ไหมจะเป็นจุดจบของคล้ายๆกันใช่ป่ะไม่ได้เหมือนแต่ที่เดียวมันจะเป็นจุดจบของดาวเลิกมวลน,น้อยถูกไหมคะดวงอาทิตย์ก็จะเกิดเป็นดาวแค่ขาวเหมือนกันถูกไหมอืมดังนั้นดาวแค่ดําเนี่ยมันจึงไม่สามารถเป็นไปได้เลยเพราะว่ามันต้องมีมวลน,น้อยๆถูกป่ะแต่นี้มันมวลม,มากถูกปะดาวแค่ดาจึงไม่ถูกต้องคําตอบที่เหลือเหลือข้อเดียวแล้วก็คือข้อหนึ่งเป็นช่วงชีวิตสัน้นแล้วก็กลายเป็นหนุ่มดา ความจริงมันจะกลายเป็นหลุมดำหรือดาวนิวตอนก็ได้ถูกปะมันจะกลายเป็นดาวนิวตอนหรือหลุมดำก็ได้แต่ว่าโจทย์ตัดออกไปทําให้เราเหลือแค่ข้อนี้ข้อเดียวคือช่วงชีวิตสั้นและกลายเป็นหลุมดาโอเคคาตอบของข้อ76จึงตอบข้อ1น,นะคะโอเคทวนใหม่อีกครั้งหนึ่งดาวเลอกมวลน้อยอายุสั้นหรืออายุยาวมวลน้อยตัวเล็กกินน้อยค่อยๆกินไปเรื่อยๆดังนั้นจึงมีช่วงชีวิตยาวถูกปะ มีช่วงชีวิตยาวมวลน,น้อยจะมีช่วงชีวิตยาวจุดจบของมันจะกลายเป็นดาวแค่ขาวนานๆไปจะกลายเป็นดาวแค่ดำทีนี้ดาวเลือกมวลมากตัวใหญ่กินเยอะกินเยอะปุ๊บหมดเร็วหมดเร็วจนช่วงชีวิตสั้นนั่นเองสั้นมากเลยสั้นปุ๊บเกิดซปเปอร์โนวาหลังจากซปเปอร์โนวาจะเปลี่ยนเป็นสองแบบเลือกได้สองแบบตามมวลของมันถูกไหมถ้ามวลมากๆจะกลายเป็นหนุ่มดำ ถ้ามวลมากปานการจะกลายเป็นดาวนือตอนโอเคปะ่ะโอเคดังนั้นข้อนี้จึงต้องตอบข้ออะไรเอ่ยมวลมากจึงต้องตอบช่วงชีวิตสั้นแล้วก็เป็นหลุมดำถูกไหมคะข้อ7 6จึงตอบข้อ1นนั่นเองโอเคเนาะเข้าใจนะคะ